สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทุนดีก็พามาเที่ยวอัมพวานะคะ จุดหมายปลายทางคือชูชัยบุรีศรีอัมพวาค่ะ ของนักธุรกิจ เพชรชื่อดังนะคะ คุณชูชัยชัยฤทธิเลิศค่ะ เป็นนักธุรกิจเพชรระดับต้นๆของเมืองไทยเลยทีเดียวนะคะ ในนั้นน่าสนใจมากสิ่งแรกเลยที่ป้าทุนดีเนี่ย มีจุดหมายก็คือมารับประทานอาหารระดับ 5 ดาวค่ะ ทุกอย่างที่เอามาออกแบบเมนูอาหารนะคะ ก็จะเป็นพืช แถวแถวนั้นนะคะ เช่น ใบชะคราม ใบชะพลู แล้วก็อื่นๆอีก ที่สวยตั้งแต่การตกแต่งนะคะ ชามจานมีรสนิยมค่ะ ราคาก็จับต้องได้นะคะ ป้าทุนดีเป็นนักชิมอยู่แล้วอ่ะ ก็ต้องไปนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยสมคำร่ำลือนะคะ ที่นั่นเนี่ยเราจะเห็นสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งเคยเป็นข่าวมาประมาณสัก ใกล้ๆ10 ปีหรือกว่า10 ปีนิดหน่อยอะค่ะ แรงต้านของคนในชุมชนน่ะที่จะไม่ให้เกิดสิ่งปลูกสร้าง ในลักษณะรีสอร์ทหรือโรงแรมในบริเวณนั้นนะคะ แต่เมื่อทำความเข้าใจกันแล้วก็สามารถสร้างได้จริงๆอ่ะเป็นหน้าเป็นตาเป็นสีของอัมพวาจริงๆค่ะ ชูชัยบุรีศรีอัมพวานะคะ ที่นั่นเป็นทั้ง โรงแรมรีสอร์ทนะคะ เป็นที่ เคารพสักการะของพระพิฆเนศพระแม่อุมา องค์พระนารายณ์องค์พระอาทิตย์และที่สำคัญคือมีพระศิวลึงฝังเพชรนะคะ คือรวม ความยิ่งใหญ่ของศาสนาพราหมณ์ไว้ที่นั่นนะคะเนี่ยป้าทุนดีก็ได้สัมผัส สิ่งที่มีคุณค่าแล้วก็รู้สึกประทับใจอะค่ะ สถานที่ตั้งอยู่กับริมคลองนะคะสวยมากย่านนั้นน่ะธรรมชาติยังงดงามนะคะยังมีทั้งหิ่งห้อย มีทั้งพืชที่เป็น พืชน้ำกร่อยนะคะ ป้าไปแล้วก็ติดใจค่ะ เก็บรวบรวมรูปมาได้นะไม่ครบทั้งหมดแต่ป้าคิดว่าเดี๋ยว โควิด บรรเทานะคะเราก็คงจะได้ไปอีกอ่ะขับรถจากราชบุรีไปอัมพวาเนี่ยแป๊บเดียวจริงๆค่ะป้าไปแล้วก็ประทับใจนะคะ ประทับใจแรกคือสถานที่สวยงามอ่ะประทับใจที่สองคืออาหารอร่อยเลิศหรูนะคะประทับใจที่สามก็คือมี รูปสักการะนะคะซึ่ง เราเชื่อสิ่งเหล่านี้ไว้บ้างก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะคะ ป้าก็จะชวนทุกท่านนะคะถ้ามีโอกาสนะคะมาเที่ยวเลยค่ะ มีตลาดน้ำอัมพวานะคะ อยู่ใกล้กันเลยค่ะ ตลาดน้ำอัมพวาก็มีเย็นวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์มาแล้วจะติดใจนะคะ เนี่ยป้าทุนดีก็ชื่นชมผลงานของคุณชูชัยค่ะ ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะนะคะ ขอบคุณมากค่ะ